สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับจินตา Channel กันนะคะ วันนี้จินตาจะมา เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้น้องรันจะมาสอน cast เกมนะคะ โอเคนะคะ พอเราเข้ามาแล้วมันก็จะมีโฆษณาใช่ไหม เห็นโฆษณาไหมคะ เนี่ยแหละ แล้วเราก็กดตรงนี้ แล้วมันก็จะให้เราเลือกวิดีโอนะคะ ว่าเราจะลงอันไหน สมมติว่าเราจะลองอันนี้นะ ก็เขียนชื่อไปอะไรยังไง คำอธิบายเราก็กดตรงที่มันเป็นรูปซองจดหมายนะคะ แค่นั้นแหละค่ะ คุณก็จะได้ จริงสิ ลืมสอน แล้วเวลาท่านใดที่จะสร้างช่องนะคะ กดเข้าไปในที่เดิมค่ะ ไอวงกลมสีแดงนะคะ แล้วก็มีรูปกล้องอะค่ะ แล้วมันก็จะมีคำว่าสร้างช่อง คุณกดไปตรงคำที่มีว่า เอ้ย คำที่มันเขียนว่าสร้างช่องอะค่ะ โอ้สลามติดขาเต็มเลย โอ้ยเจ็บ โอเค พอเรากดไปตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะ อ้าวหลุดแป๊บนึง พอเรากดสร้างช่อง มันก็จะมีเขียนว่ายินดีด้วยคุณได้อยู่ในส่วนหนึ่งของ YouTube แล้ว อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วคุณก็อัปโหลดคลิปมาก็ได้นะ แต่ถ้าใครที่จะแคสเกมในโทรศัพท์ก็ขอแนะนำให้โหลดโมดิซินมานะคะ อ่านถูกเปล่า ไม่แน่ใจ โอเคนะคะ ก็ง่ายๆนะ ถ้าใครอยากจะลองสร้างช่องก็สร้างดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้รันด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย